เป็นแปลงที่ว่าคือเป็นพื้นแปลงเดียวกัน 22 ไร่นะครับ ก็ ฝั่งนู้นก็ปลูกไปก่อนแล้ว แล้วก็ปลูกเป็นรุ่นเป็นรุ่นไป นี่เป็นน้องนะครับเป็นน้องชาย คือเราทำกันในครัวเรือนทั้งหมดรถไถก็รถในครัวเรือน มันจะดูแลง่าย การยกล่องคือการดูแลเพราะว่าให้น้ำฝนมันไหลเป็นฝั่งนู้นมันเป็นที่เป็นที่ลุ่มไงเห็นไหมมันจะเป็นที่ลาดเลย ไหลไปข้างหลังนี่มันจะลงไปทางนู้น
รอกันแล้วนี่ทำมาเยอะ
อันนี้ปลูกผักได้เลยนี่
ปลูกผักได้แบบไว้เลย
นี่ปลูกผัก
อ่า
ต้นไม้จะเวียนต้นไม้
ต้น
ต้นไม้นี่จะตั้งธนาคารต้นไม้
ตำเขา
ก็น้องมาตามน้องเจนี่เลยนี่เปียบ
อยู่ไหนบ้านอยู่
บ้าง ดู หน่อยเลย
รุ่นเดียวกัน
มีสมาชิก
อะไรนะ นั่นเป็น
เป็นพืชได้เป็น รายได้รายวันที่เรา
นี่คือวิถี สวนยางพารา
จะตัดเลย เดี๋ยวตัด ส้มจกก็ประมาณอีก3 ปีหรือ2 ปีเศษก็ได้กินแล้วมะพร้าวก็ประมาณอีก2 ปี ต่างประเทศอยู่แล้วรวมกลุ่มกันในกับระโนดนะครับแปลกนะครับคือรับรองมาตรฐาน GAP หมดปลอดสารพิษนะครับเป็น เราไม่ใช้สารเคมีเลย นะครับนี่แม้แต่หญ้าเราก็ใช้ สมมติว่าสี เขียวเนี่ย ตัด
อะไรมั่งอะบาง
คือจะสีจะไม่เหมือนกัน ในแต่ละเวลาเพราะว่ามาเจอสีนี้ไปถึง60 วันนับไปวันที่กันยาตุลาพฤศจิกา4 พฤศจิกา4 พฤศจิกาเราตัดเลย แล้วครั้งหนึ่งนี้รุ่นที่2ก็ประมาณ6 หวีนะเราก็เริ่มห่อ ไอ้นี้เพิ่งใช้จุลินทรีย์
นวดล่ะโรงงาน
ครับนั่นแต่ว่าวันนี้คงจะอยู่แล้วว่า
เรามาทำเองแล้วก็เอาเม็ดตาไลเซียมเชื้อราสีเขียวเนี่ย
มันหิ้วเลย ผมว่าที่มาวันเดี๋ยวเราไปตั้ง
เนี่ยเรียกที่ดีบอยใหญ่ด้วยนี่ใหญ่
เลยทำยังไง
ลูกมันเยอะถึงตอนมัน
บ้าไปโลกอ่ะ
เนาะ
ต้นมันเนี่ยต้นเล็กดีมันคือลักษณะนี้มันต้นมันเล็ก
นี่แหละป้าลูกไม่รวยเลย
ปลาลูกไม่ไหวแล้วลูกใหญ่กว่าต้นมันจะถ้าว่ามันพันที่น่าจริงๆมันอยู่ประมาณนี้ที่เขาขายในท้องตลาด คือถ้าจะขายคือไม่พออ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ปีครึ่ง นี่ประมาณปีหนึ่งมันก็อีกปีหนึ่งก็ได้กินแน่นอน ครับ
เพราะน้ำหอมในต้นมันไม่สูงไง
ครับ คือเป็นทฤษฎีใหม่ด้วยเป็นโครงการทฤษฎีใหม่ แต่ว่าผมใช้ เอาพืชรอง ไว้แบบ
ยกขึ้นเลย เอาออกเลย
อะไร มานี่ออกก่อนนี่เลยออกนี่เส้นนี้ก็เอาออกมาเลย นี่กินหลุมนี่ก็เอาออกเลยก่อน นั่นน่ะเอาออกไปหวีหนึ่งนะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
หวีล่างหวีล่างสุด
ว่าที่วิบมัน มารถตาเด็กก็ทำได้ละ
ปากกาป้าอยู่เลย
โอ้ยเดี๋ยวเชื่อแล้วกันนะรถเดี๋ยวจะครับป้า
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เนาะ
นั่นลูก
วาดคุณเจ็ดขึ้นมา
เราปิดลบไปน้อยๆเลยกัน
ยกลงมานี่เดี๋ยวให้ไปวัด
เขาว่าหลังผมมาเอาอะไรกี่พิง
สำโนบัตรสำโนกับเรือนบาน
ถึงกับ
เหตุผลที่ต้องใช้ตัดในน้ำนะเหตุผลให้เหตุผลที่ต้องตัดตรงนี้ เพราะว่าหนึ่งก็คือลดในเรื่องของ รอยช้ำ เพราะว่ากล้วยพอมันอยู่ในน้ำเนี่ย เห็นไหมในเราตัดข้างนอกเนี่ย มันจะเกิดรอยช้ำเนี่ย ลด
มันเคยเนี่ยเลยเจ้า
โอเค แช่น้ำไว้ประมาณ 20 นาทีให้ยางมันแห้ง2 กิโล นี่ขนาดนี้นี่ไซส์ผ่านแล้วไซส์ที่ว่า
แค่ทายไงหนูว่าเลย
ใกล้เคียง
เป็นต้องไหม ตัดเสร็จแล้วย้ายมาฝั่งนี้เดี๋ยว
แล้วตัวที่เขาขายเท่าไหร่
อ๋อสุดดีด้วย ชื่อไหน พูดไปแล้ว มันเป็น นโยบายของรัฐอยู่แล้วคือล้มยางปลูกพืชทดแทนอย่างอื่นที่มันไม่ใช่เป็นยางนะครับ ผมเลยมีความคิดว่าผมมีพื้นที่อยู่ประมาณ20 กว่าไร่ตรงนี้ ล้มยางหมด 20 ไร่ ทดลองปลูกกล้วยหอมทอง นะครับเป็นพืชรอง พืชหลักก็คือส้มจุกมะพร้าวน้ำหอม แล้วก็ทุเรียนนิดหน่อยนะครับปลูกกล้วยหอมทอง 3,000 กว่าต้นนะในช่วง8 ไร่เศษๆครับผลผลิตปีที่ 2 แล้ว เพราะว่าปีแรกผมก็ได้ อาทิตย์ละไม่ต่ำกว่า 2 ตันนะครับอาทิตย์ละไม่ต่ำกว่า 2 ตัน นี่ทดลองนี่รุ่น 2 ก็ประมาณอาทิตย์ละประมาณตันเศษ เพราะยังออกผลผลิตยังไม่สมบูรณ์ คิดว่าประมาณ ปลายเดือน กลางเดือนพฤศจิกาจะออกได้เต็มที่ก็ประมาณอาทิตย์ละตันครึ่งถึง2 ตันจะเป็นไปอย่างนี้จนกว่า จนไปถึงเดือนเมษา แล้วก็จะเป็นรุ่นใหม่อีก ผมก็ขยายไปอีกประมาณ10 ไร่อีกประมาณ10 ไร่ที่กำลังยกร่องอยู่วันนี้นะครับคือล้มยางไปอีกนะล้มยางไปอีกเพราะว่าเรื่องของราคายางจริงๆเราสู้ไม่ไหวแต่ว่าพอเราปลูกมาปลูกไอ้พืชนี้ พืชที่ว่าคิดว่าเป็นพืชรองแต่มันเป็นรายได้หลักนะครับ มันเป็นรายได้หลักขึ้นมา แต่เราพยายามที่ว่าจะส่งเสริมให้กับเกษตรกรที่ ในพื้นที่นะครับในพื้นที่อำเภอจะนะ อำเภอนาทวี อำเภอเทพา สะบ้าย้อยนะแล้ว จุดจะหลดไปถึง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เป็นเชื่อมโยงกันอยู่ตอนนี้คือจะมารวบผมเป็นศูนย์ที่รวบรวมผลผลิตในพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดเลยแล้วก็จะส่งไปที่โรงงานระโนดเพื่อ packing บ่ม packing แล้วก็ส่งเข้าเซเว่นอีเลฟเว่น